ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะพาไปดูรถรุ่นหนึ่งนะวันนี้ก็มาแต่เช้าเลยซึ่งต้องบอกว่าลูกค้านะตอนแรกจริงๆคันนี้จะยังไม่ได้แต่งเสร็จแบบด่วนๆภายในวันนี้นะซึ่งจริงๆลูกค้านัดผมมารับรถวันเสาร์แล้ววันนี้เป็นวันศุกร์แต่เมื่อคืนคุยกันครับผมลูกค้าบอกว่าเซลต้นถ้าไหนๆผมจะต้องมาทำเอกสารมาวางเงินอยู่แล้วอ่ะเซลต้นช่วยแต่งรถให้ผมแล้วรับวันนี้เลยได้ไหมมานะครับตอนนี้เมื่อเช้ามาเช็ดรถแล้วนี่ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหมดแล้วนะก็เดี๋ยววันนี้พาไปดูว่าสิ่งลูกค้าแต่งจะเป็นยังไงสวยขนาดไหนก็มีล้อมีท่อมีวัดบงวัดบูธนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูก็คันนี้เป็นเกรดอะไรเดี๋ยวไปดูที่ตัวรถและใครที่ดูคลิปบ่อยๆช่วยทายมาหน่อยว่าทายถูกหรือเปล่านะสำหรับเกรดรถเจ้าคันนี้ปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย รอๆอีกหนึ่งรำครับคุณผู้ชมมาอ่ะให้ดูสังเกตด้านหน้าคุณผู้ชมช่วยทายกันหน่อยสิครับว่าเป็นเกรดตัวอะไรนะครับเป็นอะไรเป็น Z เป็น แอล ดี เอ หรือ แซด พี มาเฉลย นี่ครับไฟหน้าไฟตัดหมอกเป็นแบบธรรมดาฉะนั้นมีอยู่รุ่นเดียวนะครับเป็น แอล ดี เอ นะครับกระจังหน้าแน่นอนครับด้านบนสีเทาด้านล่างโครเมียมไฟหน้านะครับอย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปเลยว่าเจ้าเกรดตัว แอล ดี เอ เนี่ยเขาให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับซึ่งไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะแล้วก็มีไฟ daylight ในโคมซึ่งเดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับ แอล ดี เอ แต่พอใส่แม็กแต่งแล้วก็ไม่รู้แล้วว่าเป็น แอล ดี เอ อาจจะเป็น Z หรือ แซด พี ก็ได้ใช่ไหมเพราะอย่างที่บอกครับด้วยรูปลักษณ์ภายนอกของรถ อีซูซุ ตัวยกสูงนะครับรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเขาให้ออปชันอะไรพวกนี้มาเหมือนเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็ต่างกันที่ออปชันภายในอย่างคันนี้นะครับก็ใช้เป็นแม็ก Lenso ไทนะครับยางเบอร์สองหกห้า หกสิบขอบสิบแปดแล้วก็แม็กลายตัวนี้ซึ่งเป็นลายใหม่แหมกำลังสวยเลยนะดูลีลาของการแม็กนะครับโค้งงอสวยๆแม็กตัวนี้นะกว้าง เก้าจุดห้า นะครับคุณผู้ชมกว้าง เก้าจุดห้า แล้วก็ใส่ครอบดิสน้ำเงินฝาปิดดุมน้ำเงินน็อตหัวไทเทนะครับเห็นไหมตัวน็อตหัวไทเทซึ่งผมมีความรู้สึกว่าไอ้น็อตไทเทตัวนี้มันเป็นงานไดมันไม่ใช่ไทเทแท้นะมันเป็นงานไดแล้วมันไม่ค่อยลอกนะครับมันไม่ค่อยลอกแต่ถ้าเป็นน็อตสีเนี่ยถ้าแบบบางทีมันลอกง่ายนะครับแต่อย่างเงี้ยไม่ค่อยลอกนะครับก็เลยส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ลูกค้านะแต่อันนี้ลูกค้าอยากได้โทนน้ำเงินก็เลยเสนอเป็นตัวไทเทไปเลยนะครับ ข้างหน้ากว้าง เก้าจุดห้า นะครับ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เนาะ แล้วก็นี่ ตกแต่งเรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มบานนงบานหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะสำหรับรุ่น แอล ดี เอ แล้วก็นี่โลโก้ Highlander นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมเป็นโลโก้ สาม ดี ชุบโครเมียม บันไดข้างมีมาให้ครับ ใส่จานรองมือเปิดให้เรียบร้อย ติดกันสาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้าใส่ตัวเลสกันลายเพิ่มก็กันเป็นรอยเวลาเดินขึ้นเหยียบรถนะครับกันเป็นรอยก็ช่วยได้จริงๆนะครับเลสกันลายจะเป็นรอยแทน <laughs> นะครับคุณผู้ชม ส่วนล้อหลังนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นยางเบอร์เดียวกับด้านหน้าแหละ สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด นะครับ แต่ว่า ล้อหลังกว้างกว่าเป็น สิบจุดห้า นะครับ ก็จะเป็นสเปคหน้า เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะครับ นี่ นะให้ดูระยะนะครับ ไม่ล้นนะครับสำหรับคันนี้ไม่ล้นนะ นะครับกันชนท้ายมีมาให้นะครับ เป็นกันชนท้ายเหยียบแบบสองสเต็ปนะครับ แล้วก็ตัวจานรองมือเปิดเป็นแบบชุบโครเมียม นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ ส่วนแหนบสำหรับ สี่ ประตูตัวยกสูงนะครับ แหนบคันนี้เป็นแหนบแบบสามแผ่น นะครับ เป็นแหนบแบบสามแผ่น แล้วก็คันนี้มีใส่ท่อออกท้ายไปไดรฟ์ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียง ก็ดังไหมดัง แต่ดังก็คือดังแบบดังประมาณนึงก็ยังไม่ได้ถึงกับหน้าเพลา นะครับ นะครับนี่ ก็อารมณ์แบบว่าเผื่ออยากซิ่งซิ่งบ้างนะครับ ลูกค้าก็เลยให้เปลี่ยนเป็นแม็กแต่งให้ นะครับ นี่แล้วก็ข้างในมี วัดบูธอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ลูกค้าสั่งให้ติดตั้งนะครับ สวยๆนะครับ พร้อมซิ่งนะครับ พร้อมซิ่ง จริงๆอ่ะต้องบอกว่าอันนี้เป็นคันที่แต่งเร่งด่วนนะ เพราะจริงๆลูกค้าตอนแรกว่าจะไม่รับวันนี้ แต่ลูกค้าบอกไหนๆก็มาแล้วรับเลยแล้วกันโอเค นะครับ ตอนนี้ก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับด้านในตัว แอล ดี เอ นะครับคุณผู้ชมนี่เป็นผ้าหมดนะครับ แผงประตูเป็นผ้านะครับ ยางรองเท้าแท้จากโรงงานมีมาให้นะครับ มีช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี สำหรับผู้ที่นั่งโดยสารด้านหลัง นะครับ มีมาให้ นะครับ เรียบร้อยทั้งหมด นี่ครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงสี่บาน นะครับ เห็นไหมภายในเบาะผ้าสวยงามนะครับ ซึ่งเบาะผ้านะ ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ ผมชอบเบาะผ้าอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม คือเบาะผ้าเนี่ยมันนิ่ม เวลาเวลานั่งผมรู้สึกว่ามันนั่งสบาย แต่เวลาดูแลนี่แหละ เหงื่อมีก็ไม่ดีนะครับ เวลามีเหงื่อแล้วไปนั่งเบาะผ้าเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีกลิ่นนะครับ ก็แต่ว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือนุ่มนั่งสบายแน่นอนนะครับ ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อด้อยนะครับคุณผู้ชมนะ กุญแจรีโมทนะครับสำหรับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ นี่ ที่ตอนต้นคลิปเซลล์ต้นบอกไปจำได้ไหมว่าไฟหน้าเขาปรับสูงต่ำได้นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม ตัวปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับเผื่อบรรทุกของหนักไฟเชิดครึ่งกิ่งไม้เราปรับได้นะครับ เราปรับได้นะครับ แล้วก็นี่พวงมาลัยก็มีฟังก์ชันวิทยุที่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอแสดงผล เจ็ด นิ้วพร้อมกล้องถอย แล้วก็แอร์เป็นปุ่มหมุนนะครับ ส่วนคันนี้ที่ลูกค้าเลือกซื้อเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะ ราคา แปดแสนสี่หมื่น บาทของ แอล ดี เอ นะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีสีสีสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีสีเทาคันนี้ที่พามาดูนะครับผม แล้วก็มีสีบรอนซ์เงินสีดำ แล้วก็ซ่าสีขาวมุกก็บวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน นะครับ ก็บวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน นะ ก็เผื่อท่านใดอยากได้สไตล์แบบนี้นะครับ เอาไปวิ่งใช้งานสวยๆ และดูล้อมันเงาตัดกับจานรองมือเปิดโครมงโครเมียมเงาๆนะ ใกล้เคียงกันสวยๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ แปดแสนสี่ ครับ รุ่นนี้ แปดแสนสี่ ก็เป็นตัวเริ่มต้นของ สี่ ประตูตัวยกสูงนะครับ อยากได้แบบผ่อนสบายๆนะครับ สี่ ประตูไปใช้งานสักคันก็มองที่ตัวนี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าภายนงภายนอกก็ไม่ได้ต่างอะไรกันกับตัวอื่น แล้วก็นั่งได้สบายเหมือนกัน ความกว้างภายในเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะ สเต็ปนี้เลยนะครับ ไม่ต้องโหลดนะครับ ใส่ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เพราะว่า เออ ผมลืมบอกอย่างหนึ่ง ถ้าล้อเดิมๆของรุ่นนี้เขาจะแค่ขอบ สิบเจ็ด นะครับ แต่คันนี้ใส่ขอบ สิบแปด มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ความสูงที่เพิ่มจากเดิมขึ้นแหละนิดหน่อยนะครับ ก็จะดูล้อใหญ่ล้อเต็มขึ้นนะครับ โอเคครับผม ยังไงเซลต้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยละกันนะครับ คุณผู้ชมสนใจอะไรนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เพจเซลต้นอีซูซุโคราชยินดีให้คำปรึกษา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ